กดไลค์รัวๆให้พี่ได้รู้ว่ามีหนึ่งคนเฝ้ามองพี่อยู่ พี่อย่าเพิ่งมองว่าหนูเจ้าชู้หนูแค่เฝ้าดูตลอดเวลากดไลค์รัวๆให้พี่เข้าใจว่ามันมีใครอยากเป็นเจ้าของ ยังไงให้หนูได้จองพี่ไว้ก่อน
สุดยอดมากๆขอเสียงปรบมือให้กับพี่ป๊อปและพี่เจมมาด้วยครับ
Seven years old, losing the part of my soul. If you had love, I to the money it all. I wasn't lying, into the party of silence. Be what you like, be quiet. I'm in my black tie, are you satisfied? Keeping the red wine, just like a black rice. I'm in my black tie, the world ไปแต่รักจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Stay away from me จะเข้ามาเล่นไม่กับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire girl, fire girl, yeah, yeah. ดีของเธอ มันยังคงฝังใจ เธอจะดึงฉันเข้ามาทำไม เธอลบเขาไปจากใจไม่ได้ ถ้าเธอยังคงรักเขา แล้ววันนี้เรื่องของเราคืออะไร ถ้าอดีตของเธอ ยังคงไม่หายไป เธอจะดึงฉันเข้ามาทำไม เธอลบเขาไปจากใจไม่ได้ ถ้าใจเธอยังมีเขา ไม่เคยลืมคนเก่า แล้วยังจะมีฉันไปทำไม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะให้กับโบเมลดา
วันนี้เรียกได้ว่าขนกันมายกช่องจริงๆนะครับ กับนักแสดงช่อง 3 นะครับ
มากันยกช่องเลยนะฮะ
เหมือนเดิมนะครับแฟนๆที่ถ่ายรูปนักแสดงช่อง 3 นะครับ สามารถลงแฮชแท็กได้นะครับกับ